ผมนักเรียนนายร้อยสุภกรนุรัตน์เป็นปีที่3 ตอนวิศวกรรมโยธา 2 ปีที่
เป็นกำลังส่วนหนึ่งของพันยวที่ 123 มีกำลังประมาณ 1กองร้อยเคลื่อนที่ลุกทางทิศเหนือ
3 ครับ
มุ่งสู่ทางบ้านบานบึง
วันนี้ผู้หมวดจะมาออกคำสั่งยุทธการของหมวด2 นะคำสั่งในการตั้งรับ
ไม้ บ้านโคกกระชายและบ้านชะอม เคลื่อนที่เข้าสู่อำเภอปากพีจังหวัดนครนายก
สถานการณ์
ข้าศึกสามารถ
ฝ่ายข้าศึกของเราเนี่ย เป็นกำลังส่วนหนึ่งของพันยวที่123มีกำลังประมาณ1กองร้อยเคลื่อนที่ลุกมาจากทาง ทิศเหนือมุ่งสู่บ้านบึงไม้ บ้านโคกกระชายและบ้านชัยเอมเคลื่อนที่สู่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกบริเวณนี้ ข้าศึกเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มเติมกำลัง1หมวด ภายในเวลา4ชั่วโมงจากบ้านห้วยสงคราม
ผมนักเรียนร้อยธนิสรรอดุลสติกุลชั้นปีที่3 กวิกรรมโทสา2
พิกัด QR 2588บริเวณนี้ จากสิ่งบอกเหตุเหล่านี้แสดงว่า กำลังส่วนนี้กำลังที่จะทำการเข้ายึดอำเภอปากพลีต่อไป กำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่1เป็นความพยายามหลัก ในการ ตั้งรับทางทิศตะวันตกหรือว่าฝั่งขวา ในเวลา 26 11 00 สิงหา 65 บริเวณ บ้านเขาปอพิกัด QR 300930 ถึง QR 315930 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตบริเวณนี้
ได้ไหม
รับมอบฉาก การยิงจากค81จำนวน1ฉาก บทบเรียนที่1เป็นความพยายามหลักตั้งรับในทางทิศตะวันตกหรือว่าทางขวาใน 26 11 00 สิงหา
ผมนักเรียนในร้อยธนิสรเหล่าดุลสติกุลชั้นปีที่ 3 กองวิกรรมโยธา2
65 พิกัด QR
ครับ สวัสดีครับคุณนายวันนี้ผู้บังคับหมวดจะออกคำสั่งยุทธการ
303933 ถึง QR 313933 บริเวณนี้ของเป้าหมาย
โดยสถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึกเป็นกำลังส่วนหนึ่งของพันยวที่ 123
บทบเรียนที่ 3เป็นบทหนุนนะตั้งรับใน
มีกำลังประมาณ1 กองร้อย เคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือ
26 00 สิงหา
มุ่งสู่บ้านบางบึงไม้
25ขอไป
บ้านโคกกระชายและบ้านชะอม
26 11 00 สิงหา 65 บริเวณ
เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอปากพีจังหวัดนครนายก
บ้านเขาปอตั้งแต่พิกัด 308937 ถึง QR
ข้าศึกนั้นสามารถเพิ่มเติมกำลังได้1 หมวด ภายใน 24 ชั่วโมง
316937
จากบ้านห้วยหนองสงคราม
เพื่อทำการสนับสนุนเมื่อได้รับคำสั่ง
พิกัด QR
หมู่ช่างโจมตีที่
588 จากสิ่งบอกเหตุนี้แสดงว่ากำลังส่วนนี้
1 อยู่ภายใต้การควบคุมของกองร้อย
การยึดอำเภอปากพีต่อไป
หมู่ปืนโจมตีที่3ขั้นต้นจะอยู่ในพื้นที่ของหมวดปืนที่
สำหรับกำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่ 1 เป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตกหรือทางขวา
3 และอยู่ในการควบคุมของกองร้อย หมวดของ 60 ช่วยส่วนรวม
ตั้งรับใน 26 11 00 สิงหา
ยิงในพื้นที่หมวดหนุน
65 บริเวณบ้านเขาปอพิกัด QR 300936 ถึง
ส่วนภารกิจของเราเนี่ยเราเป็นหมวดปืนที่2เนี่ยเป็นความพยายามสนับสนุนในการตั้งรับอยู่
พิกัด QR 315930 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตต่อไป
ทางทิศตะวันตกหรือว่าทางซ้ายอยู่บริเวณนี้
มอบฉากการยิงจากค
ใน 26 11 00 สิงหา
81
65 ตั้งแต่พิกัด QR
สำหรับหมวดปืนเล็กที่1 ความพยายามหลักตั้งรับทางทิศทางตะวันตก
300937ถึง QR 307937 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในบริเวณ
ขวา ใน 26 11 00 สิงหา
การปฏิบัติแนวคิดในการปฏิบัติเนี่ย
65ตั้งแต่พิกัด QR
เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาคือ
303933 QR
ต้องการที่จะรักษาป้องกันและยับยั้งข้าศึก
3933 เพื่อป้องกันต้านทานข้าศึกในเขต
โดยให้ภูมิประเทศเนี่ยได้เปรียบ
หมวดปืนเล็กที่3เป็นหมวดหนุนตั้งรับใน
กับการ ใช้ระบบฉากขัดขวาง
26 11 00
รวมทั้งอาวุธที่สนับสนุน
หา 5บริเวณบ้านเขาปอ
ทำ ความเสียหายกับข้าศึกของเราเนี่ยให้ได้มากที่สุด
แต่บริเวณพิกัด 30
เจตนารมณ์ของผบ.หมวดเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึก
QR
และทำให้ข้าศึกเนี่ยมีความเสียหายมากที่สุด
เพื่อเตรียมการสนับสนุน
กลยุทธ์
ไม่ต้องปฏิบัติต่อไป
ของเราเนี่ยหมวดปืนเลขที่ 2 ของเราเนี่ย
หมู่ตั้งโจมตีที่1 อยู่ในการควบคุมของกองร้อย
จะใช้การวางกำลังแบบ 3หมวดขออภัย3หมู่เคียงกัน
หมู่ปืนโจมตีที่ 3 ตั้งต้น
โดยให้หมู่1เนี่ยเป็นหมู่หลักย่านกลาง
เข้าที่ตั้งยิงบริเวณ
คุณจะอยู่ย่านกลางนะ
พื้นที่ของหมวดปืนเล็กที่ 3อยู่ในการควบคุมของกองร้อย
ต่อไปหมู่ปืนเลขที่ 2 คุณจะอยู่ทางขวา
สำหรับหมวดค 10จะทำการช่วยส่วนรวม
หมู่ปืนเลขที่ 3 อยู่ทางซ้าย และคุณ
เข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุน
หมู่ปืนกลจะทำการสนับสนุน โดย จะอยู่ในพื้นที่ของหมู่ปืนเลขที่3
ไปภารกิจของเราหมวดปืนเล็กที่2ของเรานั้นเป็นความพยายามสนับสนุน
การยิง เนี่ยจะให้ความสำคัญกับหมู่ปืนเลขที่ 1 2 และ
อยู่ทางทิศตะวันออก หรือทางซ้าย ตั้งรับใน 21 26 1100 สิงหา 65ตั้งแต่บริเวณพิกัด
3 ตามลำดับที่ผมได้กล่าวมา คอ 81 ส่วนรวมมอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเลขที่ 1เป็นหลัก
300937 ถึง QR
จำนวน1ฉาก ภารกิจรอง
307937 เพื่อป้องกันต้านทานข้าศึกในเขตนั้น
ภารกิจก ขออภัยภารกิจรองของ
การปฏิบัติของเรา
หมู่ปืนเลขที่ 1 เป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลางของการตั้งรับ
สำหรับแนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของผู้บังคับกองร้อย
ใน
ต้องการยึดรักษาพื้นที่ป้องกันและกำลังข้าศึก
26 11 00 สิงหา 65ตั้งแต่พิกัด QR
ใช้ในภูมิประเทศที่ได้เปรียบ
300937ถึง
ประกอบด้วยการใช้ระบบฉากขัดขวางรวมทั้งอาวุธยิงสนับสนุน
QR 307937 ส่วนคุณหมู่ปืนเลขที่2 เนี่ย
ทำให้เสียหายแก่ข้าศึกมากที่สุด
เป็นความพยายามของสนับสนุน
เจตนารมณ์ของผู้บังคับหมวดนั้น
อยู่ทางขวา
เพื่อป้องกันต้านทานทำลายข้าศึก
เวลาเนี่ยเหมือนกัน ตั้งแต่พิกัด QR
ทำความเสียหายแก่ข้าศึกให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
300937 ถึง QR 307937คุณหมู่ปืนเลขที่
กลยุทธ์ของหมวดปืนเล็กที่2จะทำการตั้งรับระวังกำลังของหมู่
3เป็นความพยายามของการสนับสนุนอยู่ทางซ้าย
โดยหมู่ปืนเล็กที่ 1เป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลาง
ตั้งรับใน 26 11 00 สิงหา65ตั้งแต่พิกัด QR
หมู่ปืนเล็กที่ 2 อยู่ทางขวา หมู่ปืนเล็กที่3อยู่ทางซ้าย หมู่เป็นกลสนับสนุนหมู่ปืนเล็กโดยเข้าที่ตั้งยิงทางปีกของพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 2ครับ
300937 ถึง QR 307937 ที่บริเวณนี้ ทั้ง3หมู่ ส่วนคุณหมู่ปืนกล
สำหรับ
เนี่ยเป็นความพยายามสนับสนุน
การยิงสำหรับความเร่งด่วน
ตั้งรับใน 26 11 00 สิงหา
สนับสนุนให้กับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 3ตามลำดับไป
ให้ตั้งทิศทางการยิงเนี่ยทางปีกซ้าย
คอ81 ทำการช่วย ส่วนรวมมอบจากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่1เป็นหลักจำนวน1 ฉาก
ในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3คอจตถ
สำหรับภารกิจของหน่วยรองนั้น
อาวุธต่อต้านรถถังเนี่ยจะอยู่ในการควบคุมของหมวด
แจ้งไปว่าหมู่ปืนเล็กที่ 1 เป็นความพยายามหลักนะอยู่ย่านกลาง
คำแนะนำในการประสานทุกหมู่พร้อมต้านทานในเวลา
ตั้งรับใน 26 11 00 สิงหา 65
26 11 00 สิงหา 65รายงานทันทีเมื่อเห็นข้าศึกในพื้นที่ของตนเอง
แต่บริเวณพิกัด QR 300937 ถึง QR 300937 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต
ความเร่งด่วน เนี่ย ให้ดัดแปลงที่มั่นก่อน หมู่ปืนเล็ก
หมู่ปืนเล็กที่ 2 เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางด้านขวา
จัดส่วนระวังป้องกัน ด้านหน้าหมู่ละ 1 นายเน้นย้ำนะหมู่ละ1 นาย
ตั้งรับใน 26 11 00 สิงหา 65 ตั้งแต่บริเวณพิกัด
นำอาวุธเข้าที่ตั้งมอบเขตการยิงของพื้นที่ตัวเองให้เรียบร้อย
QR 300937 ถึง QR 309
ถากถางพื้นที่การยิงตรวจการเพื่อหาระยะการยิงที่มีผลต่อเป้าหมาย
เพื่อป้องกันต้านทานข้าศึกและทำลายข้าศึกในเขต
พลางอาวุธยุทโธปกรณ์และผู้คนให้เรียบร้อย
หมู่ปืนเล็กที่ 3 สนับสนุนเหมือนกันอยู่ทางด้านซ้าย
จัดทำแผนการยิงของหมู่
ตั้งรับใน 26 11 00 สิงหา65พิกัด QR 303733ถึง QR 312733เพื่อป้องกันต้านทานทำลายข้าศึกในเขต
และจะทำแผน จดระยะของทหารมาให้เรียบร้อย ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคง ทุกหน่วยระมัดระวังการใช้เสียงและแสงอย่าง
และสำหรับหมู่ปืนกลหมู่ปืนกลเป็นความสนับสนุนตั้งรับใน 26 11 00สิงหา 65 ให้ตั้งยิงทางปีกขวาในพื้นที่ของพื้นที่หมู่ปืนเล็กที่ 2
ถึงที่สุด การช่วยรบ ทั่วไป ขบวนมวลสัมภาระของกองพันเนี่ยจะตั้งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องหรือตรงนี้ พิกัด QR
สำหรับคจท อาวุธยิงต่อต้านต่อสู้รถถังอยู่ในการควบคุมของ
315930 จะอยู่บริเวณนี้ พิกัด ขบวนสัมภาระของกองร้อยจะตั้งอยู่ที่ QR
คำแนะนำในการประสาน
314937 จะอยู่ตรงนี้ ยุทโธปกรณ์และ
ทุกหมู่
ขออภัย
ความต้านทานข้าศึก
ขบวนสัมภาระของกองร้อยอยู่ในการควบคุมของกองพันซึ่งจะอยู่ที่พิกัด
ในที่ 6 1100 ขาวค่า รายงานทันที เมื่อพบข้าศึกในพื้นที่
315950 อยู่บริเวณนี้ ยุทโธปกรณ์และการบริการสป .1 ให้ทหารรับประทานอาหาร
เร่งการ ที่มั่น หมู่บเล็ก จัดกำลังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละหนึ่งนายเท่านั้น
ร้อนตามวงรอบเสบียง และสะสมเสบียง
นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงและมอบเขตการยิง
พอตามพิกัด
ถากถาง
ไว้ที่กองร้อย 1วันสป .5 อัตรากระสุนที่ใช้
พื้นที่การยิง ตรวจการเพื่อหาระยะเป้าหมายที่จะเกิดขึ้น
ปืนกลเนี่ย
ทำการพรางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคล
ปืนเล็กและปืนกลของพวกคุณเนี่ยเบิกตามกระสุนมูลฐานเลยคอ 81 70 นัดต่อกระบอกต่อวันคอ60
ให้เรียบร้อย จัดทำแผนการยิงของหมู่และแบ่งจุดระยะ ของทหาร
60 นัดต่อกระบอกต่อวัน
แทงที่มั่นเพื่อความมั่นคง และทุกหน่วยควรระมัดระวังการใช้เสียงและแสงโดยยิ่ง สำหรับการช่วยรบ
ต่อไปการส่งกลับสายแพทย์
โดยทั่วไปขบวนสัมภาระรบของกองพัน
การส่งกลับสายแพทย์ของเราเนี่ยจะใช้การเดินภาคพื้นดินเป็นหลัก
ตั้งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องพิกัด QR
ที่ พยาบาลของกองพัน จะตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระของกองพัน
31593
ที่พยาบาลของกองร้อยจะตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระของกองร้อยพิกัดเดียวกันเลยนะ
ขบวนสัมภาระของกองร้อย อยู่ที่พิกัด QR 314937
ที่ปฐมพยาบาลของหมวดจะอยู่ที่พิกัด QR 405773
ขบวนสัมภาระกองร้อยอยู่ในควบคุมของกองพันบริเวณ QR 315950 ยุทโธปกรณ์และการบริการเรา
การกำลังพลทุกหน่วยสรุปยอดกำลังพลประจำวัน ส่งที่ทก.ร้อยก่อน
ป .1 ให้ทหารรับประทานอาหารร้อนตามวงรอบเสบียงและสะสมเสบียง
0700 ในทุกๆวัน กิจการพลเรือน ห้ามทำลายและรื้อถอนสินทรัพย์ของราษฎรโดยเด็ดขาด
คอควายตามพิกัด ที่ได้แจ้งไว้ กองร้อย1 วัน
การบังคับบัญชาและการสื่อสาร
ป .5 อัตรา
การบังคับบัญชาเนี่ย
กระสุนที่ใช้
ทก.ร้อยจะตั้งอยู่ที่ QR
ปืนเล็กและปืนกล ให้ทำการจัดตามอัตรากระสุนมูลฐานเลย
316937อยู่บริเวณนี้
ขอ81 80 นัดต่อกระบอกต่อวัน
ทก. หมวด
ขอ60 60 นัดต่อกระบอกต่อวัน
จะอยู่ที่พิกัด QR 405773อยู่บริเวณนี้ กรณีผมเนี่ยไม่สามารถ
ต่อไปการส่งกลับสายแพทย์และการรักษาการ
ให้การควบคุมได้จะให้ผบ.
การส่งกลับใช้ทางพื้นดินเป็นหลักเท่านั้น
หมวดและผบ.หมู่ปืนกลเนี่ยทำการปฏิบัติแทน
ที่พยาบาลของกองพันตั้งอยู่ที่กระบวนสัมภาระรบของกองพัน
การสื่อสารนปส. ฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่การตั้งรับ
ส่วนของกองร้อยตั้งอยู่ที่กระบวนสัมภาระของกองร้อย
สัญญา ขอไป
ที่ปฐมพยาบาลของหมวดอยู่ที่พิกัด QR 3184
สัญญาณฉากการยิง สัญญาณฉากป้องกันครั้งสุดท้ายในเวลากลางวันและเวลากลางคืนใช้บูสีแดง2ช่อหยุดยิงตามคำสั่ง
สำหรับ การกำลังพล นี้หน่วยต้องสรุปยอด
น้ำเรียกขาน ผมเนี่ยผบ.
กำลังพลประจำวัน
หมวด 2 จะใช้ทองแท้
ส่งถึงทกร้อย
2รองหมวดจะใช้ทองมารองหมู่ปืนกลใช้ทองดี
ก่อน 0700 ทุกวัน สำหรับกิจการพลเรือนเน้นย้ำเลยห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎรประชาชน
คุณ หมู่ 1 ใช้ ทองเอก หมู่2 ใช้
โดยเด็ดขาดโดยเด็ดขาด
ทองแดงและหมู่3ใช้ทองดำ
การบังคับบัญชาและการสื่อสารการบังคับบัญชาทกร้อยนั้นจะตั้งอยู่ที่พิกัด QR 316937ทกหมวดหรือทกหมวดอยู่บริเวณพิกัด 418447 กรณีผู้บังคับหมวดไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้
สัญญาณบอกฝ่ายสัญญาณบอกฝ่ายเนี่ยผ้าพันคอมีขีดฟ้า เสียงสัญลักษณ์ถาม ขอไปเสียงสัญญาณถามตอบไกลขอไปถามเดินไกลตอบเสาไฟทัศนสัญญาณ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยัง
ให้รองผู้บังคับหมวดหรือผบ.หมู่ปืนกลปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับไป
ให้ตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ถ้ามีใครสงสัยให้สอบถามณเวลานี้
การสื่อสารให้ใช้นปส.ฉบับปัจจุบัน
ขณะนี้เวลา 25:17:30 สิงหาคม
มีผลบังคับใช้ตลอด การตั้งรับ
65 ขอให้ทุกนายโชคดีในการปฏิบัติเชิญเลิก
สัญญาณยิงฉากป้องกันสุดท้ายในกลางวันและกลางคืนใช้พูดแดงสองช่อ